ใครมา
ดามาแล้ว
ใครนะลูก
ดู
ใคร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  ใครมา อ้า จอดจอด จอดเลยโอ้ยลูกใครโอ้ย่าย่า โอ้ยย่าจ๋า เออ พลอยล้ม เออพลอยล้มเป๊ะเลยเอ้ยกอดเออ เอากอดยายังกอดยายัง
เอาพี่ขวัญลงมา
พลอยจ้าพลอยเขาบอกว่าพลอย พี่ขวัญพี่ขวัญอยู่ไหนลูก นั่นไง ว้า สักกระดาว เอาเอาเอาไปไหน มานี่ลูกมานี่
มาเล่นทางนี้มาเล่นทางนี้ลูก
อย่าพึ่ง
บอกยา
ฮะ
ใส่ข้าวใส่ข้าวมานะ มาแต่ใส่หนู
ฮะ เขาสามารถตะโขกเขานี่
พ่อสวัสดีค่ะ
ว่าที่ไปเขาบ่นอนยา
อันหลานมานอนก็เลยว่ากันนอนนี่
เออข่อยเงือดไหลว่าแต่ว่าข่อยสิไปแม่บ่นอนเท่าปานเนี่ย แดงแดงจ๋าเห็นไหม อืม แดงจ๋า เออเออ เออแดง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 ดีใจร้ายจักสิอ้างหยังเออเอานอนไหมนอนไหมอ่ะมานอนอ่ะ นอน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  นอนนอนนอนนั่งเออ ไปไล่นกไล่นก ย่ามาหาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ย่ามาหา
เขาบ้านเขาบ้านเขาบ้านเขาหลังเดียวเบิด ฮักวันนี้แล้วฮักวันนี้แล้ว โอ๊ย ไม่มีใครครับไปแล้วป้าไปแล้วป้าไปแล้ว ป้าไปแล้ว
ไปสนุกเร็ว
เออไปสนุกเร็วอ่าอ่าน้องเพชรไปเลยเพชรไปเลยมัดรอตรงนี้ไปพี่ขวัญไปพี่ขวัญพาน้องไปเร็วไปหาป้า พี่ขวัญพาน้องไปหาย่าเร็ว <laughs> ถ้ากันย่องไป ป้าไปแล้วป้า เบรกแตก ไปแล้วป้าไปแล้ว เฮ้ยพี่พ่อยเจ้าอย่าเลี้ยวบังสันเจ้าขั้นเขียวติ <laughs> คุณย่าไปแล้วพี่ขวัญไปดูสิ นะฮ่าฮ่าฮ่าอย่าข้านไก่กันปะนั้น พี่ขวัญไปดูสิไปดูสิไปดูคุณย่าสิเร็วๆพาน้องไปดูคุณย่าเร็ว ไปดูเร็ว ไปดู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 ป้าดิป้าอยู่ไหนไปดูป้ารัดสิ ไปดูไปดูไหนย่องไป <laughs> ลูกมาท่านเขา <laughs> ทำไมน้องชนชนน้อง ชนอะไร ถอยออกมาเอ๋ย น้องกินอะไร เปิดมาอุ้ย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  โอ้คือหยานคือหยานต่ำใส่แกเสานั่นแหละสุดๆเด็กๆอยากเล่นบ้าน
มามามา
ป้าเอ้ยป้าไปแล้ว